สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Stick War Saga นะฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูอัปเดตกันนะ ซึ่งอัปเดตรอบนี้ก็มีการปรับ balance แล้วก็เพิ่ม skin ใหม่นะฮะ ซึ่ง ปรับ balance ครั้งนี้นะก็จะเกี่ยวกับ GiantLord ด้วยนะ ซึ่งเราเคยโพสต์ไปแล้วในชุมชนช่องผมนะฮะ ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าจะมีการปรับอะไรกันบ้างนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ Let's go โอเค ซึ่งอัปเดตรอบนี้เนาะ อย่างที่บอกคือมี 2 อัปเดตนะ ก็คืออัปเดต skin ใหม่กับปรับ balance เนาะ เดี๋ยวเรามาดูปรับ balance กันก่อนนะฮะ โดย unit ที่มีการปรับ balance นะ แน่นอนนะ ก็คือ Giantlord Sightless นะฮะ ซึ่งถามว่ามีการปรับอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกนะฮะ จะมีการปรับ damage เพิ่มเริ่มต้นนะฮะ ก็คือจากปกติโจมตีอยู่ที่ 75 ใช่ไหม ก็จะเหลืออยู่เพียง 65 นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็มีการ nerf damage เริ่มต้นเนาะ ต่อมานะฮะ จะมีการ nerf damage ในส่วนของ skill เนาะ โดย skill ที่มีการ nerf แน่นอนฮะ ก็คือ Alpha Quake เนาะ ก็จะมีการลด damage นะฮะ ก็คือจากปกติ 30 ก็จะลดลงมาเหลือ 15 นะ ก็คือลดไปครึ่งหนึ่ง ต่อมานะฮะ ก็คือปรับ damage การพุ่งชนของ GiantLord นะฮะ จาก damage 30 นะ ก็จะเหลืออยู่แค่ 15 เหมือนกับ Alpha Quake เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ nerf 2 อย่างไปในตัวเนาะ ก็ถามว่ามันโอเคหรือยัง ก็เอาจริงๆมันก็เกือบจะดีนะฮะ แต่ผมว่านะควร nerf อีกนิดนึงก็คือ cooldown เนาะ cooldown มันมาเร็วมากเลยนะเอาจริงๆ แถมเลือดก็เยอะด้วยอะไรแบบนี้เนาะ แต่ดีกว่าไม่ nerf นะฮะ ถือว่าปรับมาก็โอเคแล้วนะ แต่ก็ต้องดู meta กันต่อไปว่ายังติดอยู่หรือเปล่า ถ้ายังติดอยู่ก็น่าจะยังมีโอกาสโดน nerf อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเสียงส่วนใหญ่นะก็อยากให้มีการปรับ balance ของ unit นี้นะ เพราะว่าคือมันแบบทรงพลังมากนะ คือมัน แบบเล่นได้โหดมากนะ คือถ้าแบบ ไม่ใช่ unit เฉพาะทางจริงอย่างเช่นแบบ ถ้าสมมุติอยากชนะ GiantLord ใช่ไหมแนะนำเป็นนินจาล้วนแล้วก็เหล็กนะฮะ หรือไม่ก็ไซฟอร์ดอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นก็ มาถามว่าตอนนี้มันยังเก่งไหม มันยังเก่งอยู่ แต่ถือว่าตอนนี้ก็ยังเก่งก็เก่งน้อยลงนะฮะ เพราะว่าอัปเดตรอบนี้เป็นการปรับ balance ในส่วนของ damage เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับ GiantLord เนาะ ต่อไปนะฮะ ก็เป็นในส่วนของอัปเดต skin ใหม่นะ ซึ่งในที่สุดเขาก็มีการเพิ่ม skin ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่ขอพูดนิดนึงว่า ตอนไหนจะเพิ่ม skin Eclipser มาครับ ตามนั้นฮะ มาเรามาดูไล่ไปทีละตัวเลยดีกว่านะ ซึ่งรอบนี้จะมี skin มาทั้งหมด 2 skin นะ ทั้งฝั่งออเดอร์และฝั่ง Chaos เนาะ แม่ทัพเข้ามาใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งออเดอร์นะ ฝั่งออเดอร์จะมี skin ใหม่มาทั้งหมด 2 ซีรีส์นะ ก็คือ Wood Trap แล้วก็ Skull Lord นะฮะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะ skin ซีรีส์แรกนะก็เป็น skin ราคาถูกเนาะ จะมีชื่อว่า Wood Trap นี่คือ skin Wood Trap นะฮะ นี่มันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็น Eater เนาะ ต่อมานะฮะเป็น skin ที่ชื่อว่า Skull Lord เนาะก็เป็น skin นี้เลยนะฮะก็ถือว่าสวยดีนะ แต่เอาจริงๆผมอยากให้ปรับ skin ถุงนะคุณให้มันแบบเหมือนของภาค Legacy ที่มันจะแบบเปลี่ยนทั้งถุงอะอันนี้เปลี่ยนแค่ครึ่งถุงเองอะคือมันแบบ เหมือนเอาแบบวาดมาแล้วเอาไปทาบใส่แค่นั้นเลยอะเนี่ยมันควรจะเหมือนพวกนี้ มันควรจะเป็นแบบนี้แต่ทำไมทำแบบนี้ คือถามว่ามันหนักขนาดนั้นไหมคือมันก็ไม่หนักหรอกแต่ดูแค่บาง skin อย่าง skin นี้ ดู คือเพิ่มแค่ต้นไม้มาแค่ต้นเดียว เพื่ออะไรนะฮะก็บ่นประมาณนี้นะตามภาษาผู้เฒ่าผู้แก่ <laughs> หยอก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 ไม่แก่นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะต่อมาเรามาดูอีเตอร์เนาะอันนี้ก็จะเป็นอีเตอร์ของ skin Skull Lord เนาะ ก็ถือว่าสวยนะสวยสวย โอเค ต่อมามาดูทางฝั่ง Chaos นะ Chaos จะมีมาทั้งหมด2ซีรีส์เนาะคือ Steel Pin นะฮะ ชื่อผิดขออภัยนะฮะ แล้วก็อันนี้เชงการ์ดนะฮะ อันนี้ก็เป็นอันนี้เชงการ์ดนะฮะ ก็จะเป็น skin ลูกตานะ ผมขอเรียกภาษาไทยว่า skin ลูกตาก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ skin อีก skin หนึ่งก็คือ skin Steel Pin นะฮะ Steel ผมรู้สึกเหมือนเป็นหนามหรือเปล่านะฮะภาษาไทย มันก็จะเป็น skin หนามนั่นเองเนาะ ก็คือ Chaos จะมา2ซีรีส์นะ ก็คือ skin ลูกตากับ skin หนามนั่นเองนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ของ Chaos อันนี้ผมไม่ติดนะฮะ เพราะว่า ของ Chaos อย่างน้อยมันยังพอแบบเต็มถุงนะ แต่ดูถุงของ ออเดอร์ มันมาแค่ต้นถุงอะก็คือทำไมวะนะฮะ อันนี้ขออภัยเรื่องคำหยาบนะฮะ ต่อมานะก็จะเป็นอีเตอร์เนาะ นี่ผมว่า skin ลูกตาสวยนะ แต่ skin ที่ผมชอบที่สุดนะฮะ เดี๋ยวจะไปพูดกันท้ายคลิปเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็น skin หนามเนาะ ใครดูไม่ทันก็กด pause ได้นะฮะ ซึ่งไม่มั่นใจว่าอัปเดต skin ใหม่เข้า เวอร์ชันปกติหรือยังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังนะฮะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะ คือถ้าตอนเดินอันนี้ไม่ว่านะ แต่พอตอนโจมตีปุ๊บ เนี่ยผมอยากให้มันติดแผ่นหลังอะ ไม่ใช่แบบมันมีกระเด็นอันนี้ตึ๊บนึงนะ ตัวอย่างอย่างเช่น skin หนวดผมอะ หนวดผมโอเค มันดูโอเคอยู่ แต่อันเนี้ย แต่แบบอันนี้นะ มันแบบมีกระเด็นอันนี้นะคือนี้คือผมเป็นคนที่แบบ ดูรายละเอียดเยอะอะไรแบบนี้ คนอื่นอาจจะไม่คิดมากนะ แต่ผมคิดมากอะไรแบบนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็น skin ลูกตาเนาะ ก็ตอนเดินก็ถือว่าสวยนะฮะ อันนี้จะเป็นจอตอมโจมตี โอ้ตามโจมตีลิ้นพันกันหมดแล้ว skin ก็จะประมาณนี้เลยนะ ถือว่าสวยนะ skin ลูกตาสำหรับ Chaos เหมาะเลยแหละ เหมาะ Chaos นี่เหมาะเลยนะ นี่ลูกตา <laughs> แบบซอมบี้ฉันมองเธออยู่อะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนี้ฮะ ต่อมามาดู Single Ward นะฮะ นี่อันนี้ skin นี้เลยนะฮะ Skull Lord นะฮะ บอกเลยซีรีส์ Skull Lord ก็คือสวยทุกอันเลยนะฮะ บอกไว้เลย แล้วก็อีกอันนึงนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ skin โคจน <laughs> เราก็พูดไปนั่นว่า skin โคจน อันนี้ก็จะเป็นหมวกเนาะ ก็สวยดีนะ ใครชอบธรรมชาติก็เลือกจัดสรรกันไปได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นหมวก นะฮะ ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นน้อง Bomber นั่นเองนะฮะ skin แรกนะก็เป็น skin หนามเนาะ แต่รู้สึกว่าพอใส่ skin ปุ๊บมือมันดูแปลกๆนะฮะ มือน้องดูแปลกๆอะไรแบบนี้ อันนี้จะเป็นน้องหนาม น่าจะ texture bug แหละนะฮะ ลืมใส่ ต่อมาอันนี้ก็เป็น อันนี้ไม่ติดนะ เพราะว่ามันดูเนียนอยู่แล้วเนาะ ก็ถือว่าสวยสวยสวยสำหรับน้อง Bomber เนาะ ต่อมาจะเป็นหมวกนะครับ อุ๊ย อันนี้เหมาะ อันนี้เหมาะมาก เหมาะใส่ให้น้อง Bomber มาก <laughs> อันนี้เหมาะมาก อันนี้เหมาะมากจริงๆ โอเค ต่อไปก็เป็นหนามเนาะ อันนี้ก็ดูดิบเถื่อน อะไรแบบนี้ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นหาง หางน้องก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ต่อ อันนี้ก็จะเป็น skin ลูกตา สวยสวยสวย ได้อยู่ ส่วนซอสหวานไม่รู้ตอนไหนจะเพิ่มมาใหม่นะฮะ ก็ยังเท่าเดิม ต่อมา Archidon โอ้โห เดี๋ยวนี้ Archidon มีกี่ skin แล้วนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เรามาดู skin วูดทับนะฮะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ ก็สวยดีนะ สวยดี ต่อมานี่ก็จะเป็นสเคลรอดเนาะ มันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนไอ้ พืชอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ว่ามันจะเป็น อ๋อ พืชปากหม้อ ใช่ใช่ใช่ พืชปากหม้อนั่นแหละ ประมาณนั้นเลยอ่ะ คือได้ดีไซน์มาจากอันนั้นแน่เลยเนี่ย ต่อมาเป็นสเปียดอนนะฮะ สเปียดอนเรา นี่สเคลรอดนะฮะ เป็นโล่เนาะ อันนี้จะเป็นแอนิเมชันเนาะ ก็ถือว่า ดูดีนะ ดูดี โอ้ 20 บาทเลยเหรอ เฮ้ย 20 เพชร skin ราคาถูกมากเลยนะ ซีรีส์วูดทับเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นหอก หอกก็จะตามนี้เลยนะฮะ ตรงตัวเลยไม้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหอกนะ หอกของอันนี้สวยนะ ผมว่าสวยเลยแหละซีรีส์นี้ คือมันยังมีหลาย skin นะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู เนี่ยมันก็จะตามนี้เลยนะ ก็มีหลาย skin อยู่นะ ก็มีบาง skin ที่มาแล้ว ต่อมาก็จะเป็นหมวกเนาะ นี่ก็สวยอยู่นะ สวย อันนี้ก็เป็นธรรมดานะ ธรรมดา สวยสวย สวยทุกอันเลยนะ อันจริงๆ ต่อมาก็จะเป็น Juggerknight นะฮะ อันนี้จะเป็น อาวุธเนาะ ก็ถือว่าดูดีนะ ดูดี ต่อมาก็จะเป็น เป็นหนามเนาะ ก็ โอเคแหละนะฮะ โอเคแหละ ต่อมาก็จะเป็นชิลหรือโล่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโล่ของ Steel Pin นะฮะ นี่ ตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น ลูกตานะ skin ลูกตา คือถ้าสมมุติว่าเขาทำแบบมันขยับได้นี่คือแบบจะหลอนมากอะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นหมวกนะฮะ อันนี้ดูแปลกตาดีนะฮะ อันนี้ถือว่าแปลกตาอยู่ แต่ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมนะ มันเหมือนกันเลยอะ หมวกมันไม่ค่อยเปลี่ยนนะ ถ้าเป็นภาค Stick Empire skin มันจะมีหลากหลายกว่านี้เนาะ โอเค ไปกันต่อนะฮะ ต่อมาเป็น Rip Rider นะฮะ สรุป Rip Rider เราจะไปอยู่ฝั่งไหนกันแน่ฮะ จะอยู่ฝั่ง Chaos หรือจะอยู่ฝั่ง Order นะฮะ อันนี้ก็คืออันนี้ของอะไรนะ อันนี้ของ Order แต่อันนี้ Chaos What the <laughs> อันนี้ก็ของ Chaos โอเค <laughs> อันนี้ก็เป็นของ Order นะฮะ Wood Trap นี่ของ Chaos เป็นหนามเนาะ หนามฟาดฟาด ต่อมาก็จะเป็น skin ลูกตานะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเนียนๆนะฮะ ธรรมดาธรรมดา ต่อมาก็จะเป็นหมวกของ Rider นะฮะ ที่ส่งของ ไม่ใช่ อันนั้น Rider ชื่อเหมือนกันไง ต่อมาเป็นหมวก คล้ายๆ Spearton เลยปะเนี่ย หมวก คือหมวกบางอันของ Rider นี่คือเหมือนของ Spearton มาก ไหนขอดู Spearton หน่อย อ๋อ Spearton แบบนี้ ของ Rider เป็นแบบนี้ อ๋อ ต่างกันอยู่ ต่างกันอยู่ ตกใจไง มันเหมือนกันอะ ต่อมาก็จะเป็นหมวกอันนี้นะฮะ เป็นหมวกหนามเนาะ อันนี้จะเป็นลูกตา ก็ดูดีนะ ดูดี ต่อมาก็จะเป็น Toxic Death Toxic Death นะฮะ เรามาดูกันนะฮะ ไหนเอ่ย นี่ อันนี้ถือว่าเข้ากันอยู่นะ ผมว่า ถือว่าเป็น skin ที่เข้ากับ Toxic Death อยู่อันนี้ ต่อมาก็เป็นลูกตานะฮะ โอ้ แบบ Toxic Death มองเธออยู่อะไรแบบนี้นะ ก็สวยดีนะ สวยดี ต่อมาเรามาดูด้านหลังนะฮะ ก็จะตามนี้เลยนะ ตอนเดินก็จะถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค เหมือนแบบตุ๊กตาโผล่ออกมา ต่อมาก็จะเป็น skin หนาม แต่อันนี้ก็จะ bug นิดนึง แต่ในเกมไม่น่า bug นะฮะ อันนี้มัน bug แค่ตอนโชว์เฉยๆ ต่อมายักษ์นะฮะ ยักษ์ สรุปแล้วยักษ์แล้วน่าจะเป็นของออเดอร์ไปแล้วล่ะตอนนี้ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น skin วูดทรัพนะฮะ ตอนนี้มาแค่คอเนาะ หมวกยังไม่มา จริงๆเอาหมวกออกจากเกมไปเลยก็ได้นะ ถ้าไม่คิดจะเพิ่มเนี่ย อันนี้เซลเซลเซลอ่ะ อันนี้จะเป็นสเกลทับนะฮะ ก็ถือว่า สวยแหละ สวยอยู่แหละเนาะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋านะฮะ ของ Enslaved Giant เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ต่อไปก็เป็น สคาลอดนะฮะ นี่ก็จะตามนี้เลยนะฮะ ใครอยากได้ก็จัดกันไปได้นะฮะ แต่น่าจะหมดหลายตังค์อยู่ น่าจะหมดหลายเพชรอยู่ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่จอมเวทนะ skin ไหนสวยสำหรับจอมเวทผมซื้อเซตนั้นหมดนะฮะ <laughs> อันนี้จะเป็นหมวกเนาะ ต่อมาเรามาดูคาถา อันนี้จะเป็นคาถา ก็ตามนี้นะฮะ ใครชอบสายธรรมชาติก็จัดกันไปได้ ต่อมาเรามาดูหมวกนะฮะ นี่จะเป็นหมวกของจอมเวทนะฮะ อยากรู้ว่าเขาอนาคตเขาจะเพิ่มแบบ skin หนวดมาให้ไหมนะฮะ ก็ตามนี้นะหมวกก็สวยนะฮะ โดยเฉพาะคาถารอบนี้ถือว่าคาถา skin นี้ถือว่าสวยนะฮะ ถือว่าออกมาโอเคเลยสำหรับผมนะฮะ ตามนี้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแม่ทัพกันบ้างในที่สุดตอนนี้ก็มาแบบของแท้โดยที่ทุกคนไม่ต้องแหกแล้วนะฮะ ก็คือจะเป็น skin ซีรีส์ Royal นั่นเองนะฮะ จะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเป็นทองอะไรแบบนี้เนาะ เป็นแม่ทัพระดับสูง นี่ อันนี้จะเป็นหมวกของคิชู อันนี้ผ้าพันคอ ต่อมาก็เป็น cape นะ ก็คือผ้าคลุมหลัง เฮ้ย อันนี้สวยนะ มันเข้ากับหมวกโรบินฮูดเราได้ดี ต่อมาก็จะเป็นสลับข้อมือนะฮะ ซึ่งถ้าซื้อใช่ไหมผมก็จะซื้ออันนี้1 แล้วก็ซื้อเป็นอันนี้2นะฮะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราจะเอามาให้มันเข้ากับอันนี้นั่นเองนะฮะ ต่อมาก็มาดูไซฟอร์ดนะฮะ ไซฟอร์ดอันนี้จะเป็นดาบนะฮะ นี่ก็สวยอยู่นะฮะ ต่อมาก็เป็นผ้าคลุมสีทอง ว้าว ก็ถือว่าสวยสวยอยู่แล้วนะฮะซีรีส์นี้ ต่อมาก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระดานบ่าเนาะ ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร นี่ก็จะตามนี้เลยนะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็น arm นะ ก็คือแขนเนาะ มี 2 อันเนาะ ก็จะเป็น Royal ที่เป็นสีทองกับ อันนี้ที่เป็น Royal Mark นะฮะ รอย mark ที่แขน ก็โอเคนะ แต่ใช้ทั้ง 350 เลยเหรอ ทำไมมันแพงจังแค่ลวดลายให้แค่นี้อันเดียวเนี่ยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นอาชิตก็ไม่พลาดนะฮะ นี่เป็นกระบอกธนูสีทองเลยนะ สวยงามมากนะ ต่อมาเรามาดู cape นะฮะ ก็คือผ้าคลุมหลังนั่นเองนะ ก็ตามนี้เลยนะฮะ แต่จริงๆทำไมไม่มีเขาเรียกว่าเป็นผ้าพันคอของอาชินะขนาดที่ชูมีเลยทำไมอันนี้ไม่มีนะฮะ ไม่ใช่หรอกมันดูแปลกนะฮะมันดูแปลก ต่อมาอาทยอสนะฮะอาทยอสก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นหอกนะฮะ ใช้ชื่อว่าจิวิลนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นแบบสีทองเหมือนกัน โอเค อันนี้ก็เป็นหมวกโอ้ประดับประดาไปด้วยเพชรสีแดงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโล่นะฮะ ถือว่า rank สูงนี่คือใช้ skin อันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะ คือมันสวยไง ไอจอใส่ skin นี้แล้วมันสวยมากนะฮะ ต่อมาก็มาถึงสเปียร์รอสนะฮะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมหลังแล้ว สเปียร์แล้วก็สวยอยู่แล้วนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นหมวกนะฮะ หมวกส่วนใหญ่แล้วผมไม่ใส่อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมวก ซึ่งหมวกสเปียร์รอสนี่คือแบบไม่เข้ากับหัวตัวเองสักอัน <laughs> นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมนะฮะ ผ้าพันคอ ต่อมาก็จะเป็นโล่นะฮะ นี่สวยเลยนะฮะ สวยเลย อันนี้ ต่อมาก็จะเป็นหอก โอ้โห หอกสวยมากอันนี้ หอก skin นี้สวยมากนะฮะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อันนี้ก็เป็นหอกน้ำแข็ง โอเค ต่อมา เอ้ยหมดยังเลย อ๋อหัว ไม่รู้เพิ่มมาไหม ไม่ได้เพิ่มเนาะโอเค ไม่ได้เพิ่ม ต่อมาก็จะเป็นวาร์หน้านะวาร์หน้าก็ไม่พลาดเช่นกันนะฮะ เรามาดูนี่จะเป็น skin เหมือนกันเลยนะฮะ มาใหม่เหมือนกัน ต่อมาก็เป็นผ้าคลุมนะฮะ นี่สวยนะสวยสวย ต่อมาก็เป็นผ้าพันคออะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นถุงมือ สวยงามมากฮะ ตามนี้เลยนะ ไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาตัวสุดท้ายก็คือ King s a l e นะเห็นมีคนบอกว่า King s a l e จะเป็นแบบสีเงินเนาะไม่ได้สีทองเหมือนเขา แต่อย่างน้อยก็มีทองที่คาถาอยู่นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆผมเห็นนะเขาใช้ skin นี้ของ King s a l e ผมก็รู้สึกว่าสวยนะ King s a l e ใส่ skin แนวนี้แล้วมันดูแบบ มันดูสวยอะเนี่ย ถึงจะเป็นแค่สีเงินแต่ผมว่า Royal Crown นะฮะระดับ Royal ก็ถือว่าสวยนะฮะ โอเค หมดไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ skin เนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ตามนี้สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ซึ่ง skin ที่เราพูดกันไปแล้วว่าตอนท้ายที่ผมจะมาพูดว่า skin ไหนที่คือ skin ที่ผมชอบนะ skin ที่ผมชอบนะก็คือเป็น skin ที่เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะสักตัว มันจะเป็น skin ที่เป็นหนวดสีแดงนะคล้ายๆหนวดสีดำนะ แต่ว่าเป็นหนวดสีแดงคือผมชอบ skin นี้นะ มันดูแบบมีอะไรอะไรแบบนี้เนาะ คนอื่นชอบ skin ไหนก็คอมเมนต์มากันได้นะฮะ ซึ่งถามว่าผมจะซื้อเลยไหม อันนี้ผมอาจจะยังไม่ซื้อนะฮะ เพราะว่าถ้าจะซื้อหมดทุกตัวนี่คือ น่าจะหมดเพชรไปหลายเม็ดอยู่นะฮะ ผมว่าผมแนะนำนะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากเสียเยอะนะ รอมันเป็นแพ็คดีกว่านะฮะ อย่างเช่นแพ็ค skin นี้เนาะ อนาคตเขาควรจะเพิ่มตัวละคร skin มาได้แล้วนะฮะ โอเค รอไปซื้อเป็นแบบแพ็คดีกว่า มันจะถูกกว่าเยอะเลยนะฮะ อย่างอันนี้ต้องซื้ออะไรบ้าง 1 2 3 4 5 ผมว่าอันนี้น่าจะเกินแน่นอนฮะ แต่ว่าอันนี้ลด 36% ถือว่าลดไปค่อนข้างถูกเลยนะตอนนี้ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะสำหรับคลิปนี้นะ ทั้งอัปเดตปรับ balance แล้วก็อัปเดต skin ใหม่นะ ทุกคนชอบ skin ไหนกันบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้นะฮะ อัปเดตหน้าเราก็มาดูกันซิว่า UI ใหม่เราจะมากันตอนไหนเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้ามีอัปเดตไหนพลาดไปก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ